แล้วถามว่าถ้าเราไม่เชื่อคำพระศาสดาตรงนี้ถามว่าเราเชื่อใคร คำของใครเอามาทดแทนคำพระศาสดาให้เราเชื่อและเดินตามเขา โยมกลับไปคิดใช่ไหม คนคนนั้นต้องกลับไปคิด นะ เราบูชานั่นนู่นนี่อยู่เนี่ย เราทำตามความพูดคำพูดใครคำสอนใคร แต่ไม่ใช่ของตถาคต ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นของตถาคต พระองค์ให้ทำอะไรพระองค์ให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราก็เดินตาม โยมเกิดมาตั้งแต่เด็ก นะ ความเชื่อเรื่องนาคเรื่อง บูชาครุฑบูชานาคบูชา ผีสางอะไรไม่ได้ติดตัวโยมมานะ ใช่ไหมถูกกล่อมเกลามาอีกนะ คือมันติดตัวมาด้วยอนุสัย แต่ความที่จะรู้จัก เทพต่างๆเนี่ย แต่ละคนรู้จักไม่เท่ากัน โยมเดินไปตามถนนที่อินเดียเทพเป็นร้อย โยมก็ไหว้ไม่หมดหรอก ไม่รู้จัก รู้จักไม่หมด ร้านค้าร้านหนึ่งมีเทพโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นะ อินเดียมาไทยก็คงงงเหมือนกันนะ เริ่มเยอะ นะ เทพที่ประเทศไทยผลิตขึ้นก็อีกเยอะเลย อินเดียก็ไม่รู้จัก นะ
เผื่อไว้เผื่อได้สัก
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันถูกถูกอบรมกล่อมเกลาถูกใส่มา แต่ด้วยอนุสัยของการที่ จิตแสวงหาที่พึ่ง มาอยู่ในประเทศไทยเขาสมมติอะไรเป็นที่พึ่งวะอ๋ออันนี้ใช่ไหม ชูชกนะเอา เอามั่ง นาคใช่ไหมเอาเอา นี่ นะ
เงาะ
เงาะอ่า
ตอนเด็กๆนี่เราเคยเรียนว่าชูชกเนี่ยเป็นสิ่งของความ
อ่า อ่าฮะ
ความไม่ดีความที่อยากจะได้ตลอดเวลานะครับชูชก
อืม นะ คือสารพัดน่ะคนก็นึกเอา นะ สร้างกันขึ้นมาเนาะอืม พิธีกรรมต่างๆก็สร้างกันขึ้นมา แล้วก็เขียนเริ่มบัญญัตินะ นี่สอนเดี๋ยวนี้สอนกันเลยว่าพิธีทำน้ำมนต์ที่ถูกต้องทำยังไง สายศีลอย่างนี้นะ วนขวาวนซ้ายนะจากหัวไปท้ายท้ายไปหัวต้องใช้เทียนอะไรต้องหยดยังไงจุดเทียนเมื่อไหร่อะไรโอ้โหขั้นตอนพิธีกรรม นะผิดไม่ได้เลยนะถามว่าใครบัญญัตินะเนี่ย นะเห็นไหม ก็ทำกันเป็น นะ เออ ใช่เนี่ย เรายังมีสิ่งนี้อยู่ใน บทเรียนให้ลูกหลานเรียนอยู่นะ มีอยู่ในบท ศึกษาของสงฆ์อีกต่างหาก นะ อืม กลายเป็นว่าสอน ศาสตร์ที่ขวางมรรคผลนิพพาน นะ ปลูกฝังมิจฉาทิฏฐิเข้าไปซึมซับเข้าไป ไม่สงสารอนุชนรุ่นหลังที่จะต้องไป อบายอีกรอบหนึ่ง นะ อืมเนี่ย
ขอโอกาสครับพระอาจารย์
อืมว่าไงเนาะ
วันนี้ตั้งใจมา
อยู่ไหนอะโยม
จะมาทางนี้ครับพระอาจารย์ด้านหน้าครับ
นั่นน่ะ
ตั้งใจมาจะถวายพระสูตรมรรคมีองค์แปดนะครับ เนื่องในวันครบรอบอายุของพระอาจารย์
ยาวยาวยาว
ยาว จะมีเวลาไหมครับ
นะ เดี๋ยวภักษาหารจะ แห้งเหี่ยว
ได้วันหลังก็ได้ครับพระอาจารย์
นะ
อิมัสมิงเพราะว่า
อิมัสมิงก็ได้ อิมัสมิงต้องทั้งศาลาใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเลิกก่อนเลิก
ที่สุดนะ
ใช่ใช่ต้องมาทวนอิมัสมิงสักหน่อย นะ
จำง่ายตลอดไม่ดีด้วยทิฏฐิ
ใช่
นะ
ใช่ง่าย
การันตีไปแล้วทำกาละก็
อ่านะ ทำกาละก็ได้อริยะแน่ นะ
ทำดูลมก็
อ่า นะ ใครชอบคิดเนี่ยนะใครชอบคิดคิดอิทัปปัจจยตานะ คิดอิทัปปัจจยตา นะ อืม แต่อย่างพระเจ้าบอกอะโอลัมภาคิยสังโยชน์อะนะ สังโยชน์ในเบื้องต่ำห้าประการเนี่ยมันเป็นของมีกำลัง แม้คำนี้มันชัดจริงๆนะ โอ้ยมันเป็นของมีกำลังกับพวกเราจริงๆนะพวกเราละไม่ได้อะนะ โอ้มันมีกำลังกับเรามากี่ปีอะใช่ไหม กว่าเราจะมาเจอคำพระศาสดากว่าจะมาศึกษา กว่าจะมาปฏิบัติกว่าจะมาเปลี่ยนความเห็น กว่าจะกล้าที่จะเลิกโอ้มันนานเหมือนกันเนาะ
หรือยังไม่ได้
เออพอมองกลับไปว่าโอลัมภาคิยสังโยชน์เนี่ย <coughs> สักกายทิฏฐิ นะวิจิกิจฉาศีลปตปรามาเนี่ย นะ เป็นของมีกำลังแก่ปุถุชนเนี่ย อันปุถุชนนั้นละไม่ได้ จะให้โยมละข้อประพฤติทางกายวาจาที่ผิด โอ้ไม่ยอมนะ นะปู่ย่าตายายเคยทำมาไม่ได้นึกถึงความเป็นอรหันต์เลยนะ ไม่ได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเลยคำสอนอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่เห็นประโยชน์ แต่ถามว่าเอาทิฏฐิของใครมายึดถือไว้ นะ โอ้ปุถุชนทั้งนั้นเลยใช่ไหม
เหนียวแน่น
อ่าเหนียวแน่นด้วยนะ อ่า เนี่ย วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล เมื่อไม่ยอมฟังคำตถาคตก็สงสัยอยู่นั่นนะ ชาตินี้ชาติหน้ามีจริงไหม นะ อืม เจ้าเวรในกรรมเป็นยังไง แก้กรรมยังไงเดีย อยากหมดกรรมอ่ะ เราก็วิ่งไปแก้กรรมแบบต่างๆที่ผิดหมดเลย ใช่ไหม เพราะการไม่ศรัทธาพระเจ้าเท่านั้นเอง ไม่ฟังคำสอนพระองค์ไม่มาใคร่ครวญตาม ก็เลยไม่รู้ใช่ไหม เมื่อไม่รู้ก็ไปกระทำสิ่งที่ผิด แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่ผิดให้ลูกหลานต่อไปอีก เพราะเวลากระทำสิ่งที่ผิด แล้วผลกรรมดีเกิดมาส่งผลตอนนั้น นะหลงซ้อน ทับซ้อนเข้าไปอีก คิดว่าสิ่งที่ผิดทำแล้วได้ผล นะ โอ้โหทีนี้ฝังเลยนะ อ่าเนี่ย
ไม่มีวิจิกิจฉานะเชื่อเลย
ใช่ไหม <coughs> ปลุกเสกมาแล้วมาปุ๊บเนี่ยมาบูชาปุ๊บโอ้โหได้ผลเลย ได้เลื่อนตำแหน่งเลยได้เอกลาภ นะเชื่อมงคลไม่เชื่อกรรมเลย อุบาสกจันทานเข้าไปแล้วเห็นนะ แต่ไม่ฟังผู้เจ้านะ เชื่อสิ่งนั้นมากกว่า เออแต่ผู้เจ้าตัดไม่เอาโอ้เนี่ยเห็นนะ อืม ไม่เป็นไร นะ